ครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวผมนะครับในเกม Far Cry 4นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วผมต้องขอพักนิดนึงนะครับรู้สึกว่า มันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่า มันมืดแต่ว่าต้องขออภัยแต่ว่าผมไม่อยากแก้และแก้ไขอะครับเพราะว่าผมแก้ไขมา3รอบแล้วครับไม่หายเดี๋ยวเสียงอะไรเสียงอะไร คือผมแก้ไขมา3รอบแล้วครับมันไม่หายก็ ต้องขออภัยนะครับ มันเป็นที่อะไรไม่รู้ครับเป็นที่โอ้ เดี๋ยวโอ้โหมากัดมันเป็นที่เป็นปูแดงอีกต่างหากขอบคุณครับเปิดเกับนี้โอเคชอบกัน1 2 วัดอ้าวไม่รู้ผมไปแล้ว โอเคนะครับรับ mission โอเคอะไรคุณมั่นใจเหรอมั่นใจ มึงบ้าเปล่าไม่บ้า เดี๋ยวโอ้โห สอง <laughs> มึงไม่ดับเลยครับอะไรอ่ะ ครับเรียบร้อยชัวร์ไหมชัวร์บ้าเปล่าไม่ คำสุดท้ายนะโอเค มันมี อะไร
It looks like a bag made out of a honey badger.
โอ้ honey badger นะครับเราไป rare honey badger นะครับ rare ขอย้ำนะครับว่าคำว่า rare ไอ้คำนี้ผมอยากรู้มาเลยครับว่าอะไร give a shit มันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนผมมั่นใจอย่างดูมันพูดอย่างงี้ แต่ผมชอบระบบเมื่อกี้ ชัวร์เอาจริงๆนะมึงบ้าเปล่าอะไรเงี้ยโอ้โห แบบสุดยอดแล้วครับไม่นึกว่าเกมแบบนี้จะมีคำถามกวนตีนแบบนี้ด้วย ก็ถือว่าครบรสนะถือว่าครบรสนะมีอย่างง้นมีทั้งกวนตีนไม่กวนตีนสุดยอดครับ โอเค ขอดอกไม้หน่อย อยากรู้ว่า rare honey badger จะเป็นยังไง เพราะว่าตัว rare จะเป็นสีขาวปลา demon สีขาว rare หมาสีขาวคือมันสีขาวอยู่แล้วผมอยากรู้ว่าคือ honey badger มันสีขาวแล้วผมอยากรู้ว่ามันโอ้โห เอาใช้ปืนนี้เหรอปืนนี้เหรออันแรกกับแรก shotgun โอเคปืนนี้แล้วก็บอกเนี่ยนี่ก็นี่เหมือนกัน เอ้ยนี่ก็ก่อนไปนี่ก่อนเร็วๆโอเคครับ เรียบร้อย โอเคนะเข้าสู่พื้นที่สู่พื้นที่สู่พื้นที่ ช้างตะเอาแร่ตาย โอเคนะใส่ลิง เสียบขอบคุณครับมีไม่มีเดี๋ยวไม่เห็นตอนนี้ มี ข้าปืนนี้สนุกอ่ะง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรเอานั้นปลาเบอร์ เอา เอ้ยไม่นั่นตัวอะไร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  นี่ตัวอะไรโอ้นี่ไงหนียิงกัดกัดกัดตายตายตาย เอาโอ้เรามองไม่เห็นด้วย แล อะไรเลย มองไม่เห็นอีกต่างหากโอ้ เดี๋ยวครับแลเป็นยังไง แลมองไม่เห็นอ่ะ เอางี้แล้วกัน เผาทิ้งเลยเผาทิ้งเลย เผาให้นะเผาให้พวกต้นพืชมันหายไป แต่แร่ มันมีตัวเดียวด้วยคือมีตัวเดียวด้วยง่ายง่ายไปไหม โอเคไม่ใช่ว่าศพหายนะโอเคไม่หาย นี่ครับ rare honey badger มันต่างผมอยากรู้มันต่างเนี่ยครับนี่คือ rare honey badger อ๋อขาวทั้งตัวครับขาวทั้งตัว ตัวอื่นจะเป็นเดี๋ยวแถวนี้มีไหม honey badger เนื้ออะ มีไหม มีไหม honey badger มาไหม มับ เสือดาวมาแทนอ่ะ honey badger เลย honey badger เอาไม่เป็นไรครับก็โอ้โหมาเต็มมาเต็มสอยสอยล่วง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 สอย ยี่หมดแม็กแล้ว ครับ honey badger เนี่ยครับ มันจะตัวถ้าเป็นปกติคือจะมีคล้ายๆหมีแพนด้าจะมีขาวดำแต่นี่คือ rare ครับ rare honey badger ครับจะมีเฉพาะสีขาวครับก็โอเคเราไป มาดูเรื่องการ craft ไม่ได้ครับเพราะมันมีสักอันนี้สักอย่างที่ผมไม่ได้ ก็โอเคครับไม่เป็นไร ก็ต่อไปเราที่ต่อไปเราจะไปนี่คือตรงนี้ดูนะครับว่าเราจะได้อะไร rare ได้อะไร rare นะครับได้ล่าอะไร rare มาแล้วมาแล้วดูนี่จะได้อะไร rare คราวนี้ ดูนะว่าจะ sky tiger ก็คือ tiger rare แหละโอเคนะผมจะรู้ว่ามันจะกวนตีนอีกไหมลองดูนะครับ
Mr. Chiffon, I have your latest design.
ไม่กวน ตีนเลย
Where do I find this rare tiger?
ได้ ทำไมอยากได้ tiger rare มันไม่อยู่ใน วัดดูเสืออยากรู้ผมมั่นใจครับเสือขาวชัวร์ 100% 100 เปอร์ ร้อยเปอร์ร้อยเปอร์ร้อยไม่เฮ้ย ครับ Never keeper who kill ฆ่าคนไป11คนแล้ว อาเจ้ปีที่แล้วนะ มันสวยมากเลยนะ หนัง
Oh, I've dealt with tigers before.
โค้ด ที่ทำจากหนังมันสวยมากมาก รู้ว่าคุณต้องการ โอเค มาแล้วมาแล้ว
Fashion Week will be a
fashion week
not the glorious return
ครับครับครับโอ้ โห สุดยอดครับ ไอ้เหี้ยผมไม่เคยเห็นแบบเห็นทะเลแบบนี้เลย ดูโซนไหนของ map อะโซนนี้ข้างๆทำไมผมไม่เคยเห็นเลยอะโอ้โหสุดยอดครับ เป็นสีแบบนี้ว้าว โอเคมาที่แหล่งสกายเหรอ ข้างล่างโอเคโอเคโอเคมาครับมาแล้วมาแล้ว ใช้โอ้โหใช้ปืนนี้ บ้าหรือเปล่าโอ้โหปืนนี้ด้วย เดี๋ยวใต้น้ำมีจดหมายไปนึงนะครับจดหมายอยู่ไหนเอ่ยครับ นี่เหรอ แค่มาเก็บครับแค่นั้นแหละโอ้โหเรื่องสุดยอด เล่นตั้งนานไม่เคยเจอ ยอดน้ำโอวัลติน มาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปไงครับ โอเค สุดยอดครับดูหรอมันค่อนข้างจะสวยงามนะฮะ สวยงามงามตาไม่ใช่ เดี๋ยวเพชรขอสักหน่อย ขอให้ครบหน่อยครับอุตส่าห์มาได้2อันนึง ไหนเอ่ยไหนเอ่ยข้างล่าง ข้างล่างลงมาดีๆลงดีๆ โอเคครับ ได้น้ำอีกเหรอเอ้าเอ้ยไม่มีเจอนี่หนึ่งอันงานอ่ะ ไม่มีช่างมันไม่เป็นไรครับไปเลยสวัสดีครับทำอะไรอยู่นอนอยู่เหรอ ตื่นแล้วนี่เช้าแล้วแล สวัสดีครับมาเอาเนื้อแร่ไม่ได้ โอ้โหแบบนี้มันเลยครับใส่ลิงใส่ลิง fucking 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 อย่ากัดอย่ากัดเนื้ออย่ากัดดีดีรัวๆดีรัวๆเลย ไม่ปาดเลยครับ ยิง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  ตายหนึ่ง อันนี้เห็น ยิงรัวครับยิงรัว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  เร็วเร็ว ตัว ยิงครับผม คือผม ไม่แน่ใจครับว่าปืนว่าต้องใช้เฉพาะปืนนี้ไหมค่ะ เพราะไม่งั้นผมก็เอาปืนอู้นี่เสือขาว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 สกายสกายสกายวิววิวแล้วจะตายจะตายนั่นแหละครับเตรียมไว้ โอเคโอ้โคตรอึดอ่ะโอ้โหกลับคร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 ับเดี๋ยวกัดอีกต่างหากโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นรัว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 เอ็นรัวบาดหน่อย ยิงต่อกาดแล้วครับโอ้โหโอ้โห โคตรอึดอ่ะโคตรอึดอ่ะคือที่ผมอยากจะบอกเมื่อกี้ก็คือว่าผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้ปืนนี้มันบอกว่าใช้ปืนนี้ฆ่า คือผมไม่แน่ใจว่ามันไม่ใช้ปืนนี้ฆ่าทุกตัวไหมก็เลยถ้าเกิดว่า มันใช้ปืนนี้ฆ่าเพราะตัวนี้ตัวเดียวแบบผมรู้ชัวร์ๆผมก็หยิบปืนกระบอกนี้กาดรัวแล้วครับแต่ผมไม่ชัวร์ครับผมก็เลยต้องใช้ปืนนี้ยิงจนมันตายโอเคไหมแล้วครับ แต่อึดมากอึดมากผมยอมรับเลย ได้อะไรครับได้ครับอันนี้โอเค ที่ต่อไปเราจะไป ไหนละเดี๋ยว fashion week เหมือนมี skill update เฮ้ยใส่ลิงก์ครับเลยครับ อ่ะให้หมดเลยอ่ะ โซนนี้คือกดให้มันนับแต่มันไม่อัพนานเนี่ยมา เนี่ยจะไม่อัพนี่คือ bug ที่ เนี่ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ เปลืองเปล่าๆเลยฮะเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจมันแล้วตอนนี้เป็นอะไรที่เปลืองมากตอนนี้ อันต่อไปผมจะไปล่า ตรงไหนดีเนาะหาพิกัดตรงนี้ครับ เอ้ยตรงนี้ผมจะไปล่าพิกัดนี้นะครับว่าจะได้ล่าตัวอะไรนะครับ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรคราวนี้ได้ตัวอะไรครับมาดูนะเราจะได้แร่ คราวนี้ได้เสือดาวครับชาโด
Mr. Chiffon, I found your latest design,
เจอแล้ว
but leopard print?
และเปิดปิด
Don't get cocky, Ajay. This isn't the Real Housewives of Dhani Desh.
อ้าวไม่มี อีกโอ้ มาสิ
I am an artist.
โอ้บนเขา
Who do you think created the
มีที่เกาะไหม ครับ
Royal Army's look?
ลูก
Do you think Pagan just pulled his exquisite suit out of thin air?
ดูยังไง อ่ะเวกินนั่น แหละ
His entire image is a result of months
อ๋อ เสื้ อเพกินเสื้อของเพกินมินทำมาจากหนังเสือ
and balancing silhouette,
เหรอ ขบได้ไหมขบได้ไหม
proportions and fit. And what was my time?
มาเร็วมาเร็ว
A death warrant?
ผมว่าผมเอาใส่ลิงมันน้อยไปเลย
Standard thought that his clothes might not be one of a kind.
ใส่ลิง นี่น้อยไปผมว่า โอ้เอาไงดี
So I need you to trust me
I need you ทัด
when I say That passion doesn't just happen.
ไอ้ยาโอ้นี่ไงโอ้โหเดี๋ยว ดีกว่า
Okay, I'm sorry.
โอเค
I trust you.
Thank you.
เชื่อกูละไอ้เนอร์ มินทำให้คุณเป็นอิสระนะ โอเค
What more could one aspire to be?
เจอสะพ้ายเลยขึ้นมาปุ๊บเจอเลยไอ้ยา
I'm a slave.
นี่ผมมียานิดเดียวด้วย เอาไงดี เดี๋ยวนะอันนี้ผมสงสัยนี่ snow หรือว่า snow ไหมครับเฮ้ย snow เว้ย snow เว้ย เย่ โอเคครับคิดถูกแล้วที่แรก โอ้โหเลือดคราบเลือด ไม่ต้องพูดยาวเลยครั้งนี้แปลกๆพูดยาวแปลกๆโอ้ยำอะไรครับนั่งกำลังลุงกำลังทำอะไรครับนั่ง คุณดูไม่ออกก็ลุงกำลังทำอะไรอยู่ ลุงกำลังนั่งมองลองกระจูตัวเองเหรอเขาสู่ตัวแล้วเสียบ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยมองรอบๆก่อน มองรอบๆก่อนแถวนี้ไม่มีอ้าวโหสองตัว สองตัวครับ มันอยากได้สีม่วงดอกสีม่วงผมจะครับใส่ลิง ครับใส่ลิงครับใส่ลิงไม่มีด้วยสีม่วง ไอ้ยา เอาแล้วไงครับอันนี้ตายคือตายอย่างเดียวแล้วเอารูทแบ็กเต็มอีกเดี๋ยวตายคือตายแล้วคราวนี้ เสือ ตัวไหนไหนแร่เดี๋ยวหาตัวไหนแร่ ตัวไหนแร่ครับ ตัวนี้ มันบอกว่าเดี๋ยวนะมันบอกว่ามันเป็น shadow เป็นเสือดาวเป็นดาว shadow คือมัน shadow คือเงาแล้วผมหวังว่ามันจะมืดนะมันจะตัวดำๆนะครับจะไม่เป็นสีขาวนะ ผมว่าตัวนี้แหละเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยสีขาวด้วยเอ้ยสีดำด้วย ส่วนตัวนั้นก็โอเคมันก็ กาดกันเลยครับเร็วเร็วเร็วตาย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  ขอร้องอย่าหันอย่าหันอย่าหันหมดแม็กโอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอเคครับโอเคครับโอ้ยอันนี้กันเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้มันแค่ตัวปลอมตัวปลอมเดี๋ยวแล้วเขาใช้ปืนเลยค่ะลืมดูใช้ปืนเลยค่ะ ลืมอ๋อไม่บังคับไม่บังคับไม่บังคับใช่ไหม นี่เอ้า อ๋อ assault rifle ขอโทษครับขอโทษครับ ผมไม่รู้จริงๆ assault rifle ขอโทษครับ โอ้โหเริ่มผมต้องขออภัยนะครับผมไม่รู้จริงๆคือไม่ได้แกล้งไม่รู้เลยครับไม่รู้จริงๆโอ้ขออภัยหนังสูงนะครับ โอ้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตรงนี้ดักรอไหม แล้วกระสุนก็จำกัดเหมือนเดิมเหมือนเท่าเดิมเลย103หวัดดีหวัดดีหวัดดี โอเคครับไอ้โหลด อ่ะ ขอเนื้อหน่อย skin เสียบโอเคครับ โอ้ผมต้องมาแลกใหม่อยู่เลย โอเคนะ ขออภัยนะครับ กระสุนจะพอไหม160กว่านัด กับอีกหนึ่งแม็กจะพอไหมเนี่ยรอมาลุ้นมาลุ้นโอเคครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเค โอเคครับ ลงอ่ะเสริมสักหน่อย โอเคครับ อยากหาที่สูงอ่ะที่สูงสูงยิง ไม่มีเลย นี่สีขาว สูงๆก็ตรงนี้สูงพอไหม โอเคเก็บเร็วๆโอเคครับเหลืออยู่2ตัวตรงนี้ ยิงก่อนได้เปรียบ มาไปไหนไปไหนเอ้ยมันไปทางลัดเหรอไปทางลัดเหรออย่าไปอย่าไป อย่าอย่า อย่า เอ้ยอย่าโอ้โหมาเลยมาเลยมาเลยเออมาเลยมาเลยโอ้โหมันวิ่งเร็วมาก โอเคต้นไม้อีก เอาโอ้โหวิ่งอ้อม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 เก่ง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 ฉลาดฉลาดฉลาด โดดพร้อมเลยรอเลยรอเลย ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาต้องขึ้นมาบอกไม่ต้องขึ้นมาลงไป reload ต่อ ไล่ยิงเลยไปไหนไม่ได้ มาเลยครับยิงกาดตรงนี้แหละ โอ้โหตายเย่อีกตัวอีกตัวผมแลกก่อนนะ ไม่ต้องมานะอีกตัว เหลือ9นัดเออขอบคุณครับ นี่ไงตัวนี้ไง mission สำเร็จแล้วผมคงไม่ต้องใช้ปืนนั้นแล้วนะ มาปืนนี้กาดรัวเลยครับตายแน่นอน หวัดดี แค่นี้ก็ตายแล้วหลุดแบ็คเต็มมาเดี๋ยวก็ขอ craft ก่อนนะครับเราสามารถ craft อ้าว craft ไม่ได้ที เดี๋ยวหันก่อนอ่ะแลกก่อนครับ แลก เย่ นี้เราก็ได้ craft อันนี้เพิ่มแล้วก็แซมบ้าเพิ่มแล้วก็ stick skin hide ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่ค่อยว่า นี่ก็เราครับนี่ไงครับชาโด แต่อันนี้มันจริงๆถ้าเขาทำให้ตรงรูปเสือดาวมันเป็นเสือดาวที่ว่าเราล่ามันเป็นชาโดเหมือนกับที่ว่าเราล่ามันล่ามาเมื่อกี้ มันจะดูโอเคกว่านะเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นิดนึงนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวได้แคร์เรื่องนี้เลย ต่อไปเราจะไปแล่อะไรเอ่ยครับแร่ตรงนี้นะครับจะไปตรงนี้นะครับอยากรู้ว่า ไปดูนะว่าเราจะได้แร่อะไรนะครับ ก็ที่แรกมันก็จะมีที่ผ่านมานะมันจะมีตั้งแต่ part แรกนะจะมีแรด หมาป่าปลา แล้วก็ มีอะไรอะแรดหมาป่าปลาแล้วก็ เมื่อกี้เสือดาวแล้วก็เสือ ก็ผมหวังว่าผมคิดว่านี่เดานะผมว่า น่าจะเป็น เอ้ยผมเดาไม่ออกก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้ล่าอะไร ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรคราวนี้ได้ตัวอะไรครับมาดูนะเราจะได้แร่ คราวนี้ได้เสือดาวครับชาโด
Mr. Chiffon, I found your latest design,
เจอแล้ว
but leopard print?
และเปิดปิ้น อ้าวไม่มีอีกโอ้ มาสิชิ โอ้บนเขา มีที่เกาะไหมครับ ลูก ดูยังไงอ่ะเวกินนั่นแหละ อ๋อเสื้อเพกินเสื้อของเพกินมินทำมาจากหนังเสือเหรอ หบได้ไหมหบได้ไหม มาเร็วมาเร็ว ผมว่าผมเอาใส่ลิงมันน้อยไปเลย ใส่ลิงนี่น้อยไปผมว่าโอ้เอาไงดี I need you help me ไอ้ยาโอ้ นี่ไงโอ้โหเดี๋ยว ดีกว่าดีกว่า
Okay, I'm sorry.
โอเค
I trust you.
เชื่อกูละ I know มินทำให้คุณเป็นอิสระนะ โอเค
What more could one aspire to be?
เจอสะไพรส์เลยขึ้นมาปุ๊บเจอเลย ไอ้ยา คือผมมียานิดเดียวด้วย เอาไงดี เดี๋ยวนะวันนี้ผมสงสัยนี่ snow หรือว่า snow ไหมครับเฮ้ย snow เว้ย snow เว้ย เย่ โอเคครับคิดถูกแล้วที่แรก โอ้โหเลือดคราบเลือด ไม่ต้องไปพูดยาวเลยครั้งนี้แปลกๆพูดยาวแปลกๆโอ้ยำอะไรครับนั่งกำลังลุงกำลังทำอะไรครับนั่ง คุณดูไม่ออกก็ลุงกำลังทำอะไรอยู่ ลุงกำลังนั่งมองลองกระจูตัวเองเหรอเขาสู่ตัวแล้วเสียบ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยมองรอบๆก่อน มองรอบๆก่อนแถวนี้ไม่มีอ้าวโหสองตัว สองตัวครับ มันอยากได้สีม่วงดอกสีม่วงผมจะครับใส่ลิง ครับใส่ลิงครับใส่ลิงไม่มีด้วยสีม่วง ไอ้ยา เอาแล้วไงครับนี่ตายคือตายอย่างเดียวแล้วเอารูทแบ็กเต็มอีกเดี๋ยวตายคือตายแล้วคราวนี้ เสือ ตัวไหนไหนแลเดี๋ยวหาตัวไหนแล ตัวไหนแลครับ ตัวนี้ มันบอกว่าเดี๋ยวนะมันบอกว่ามันเป็น shadow เป็นเสือดาวเสือดาว shadow คือมัน shadow คือเงาแล้วผมหวังว่ามันจะมืดนะมันจะตัวดำๆนะครับจะไม่เป็นสีขาวนะ ผมว่าผมว่าตัวนี้แหละเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยสีขาวด้วยเอ้ยสีดำด้วย ส่วนตัวนั้นก็โอเคมันก็ กาดกันเลยครับเร็วเร็วเร็วตาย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 ขอร้องอย่าหันอย่าหันอย่าหันหมดแม็กโอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอเคครับโอเคครับเราโอ้ยอันนี้ไงเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้มันแค่ตัวปลอมตัวปลอมเดี๋ยวแล้วเขาใช้ปืนเลยค่ะลืมดูใช้ปืนเลยค่ะ ลืมอ๋อไม่บังคับไม่บังคับไม่บังคับใช่ไหม นี่เอ้า อ๋อไอ้ซัดไรเฟิล ขอโทษครับขอโทษครับ ผมไม่รู้จริงๆไอ้ซัดไรเฟิลขอโทษครับ โอ้โหเริ่มผมต้องขออภัยนะครับผมไม่รู้จริงๆคือไม่ได้แกล้งไม่รู้เลยครับไม่รู้จริงๆโอ้ขออภัยหนังสูงนะครับ โอ้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตรงนี้ดักรอไหม แล้วกระสุนก็จำกัดเหมือนเดิมเหมือนเท่าเดิมเลย103หวัดดีหวัดดีหวัดดี โอเคครับไอ้โหลด อ่ะ ขอเนื้อหน่อย skin เสียบโอเคครับ โอ้ผมต้องมาแลกใหม่อยู่เลย โอเคนะ ขออภัยนะครับ กระสุนจะพอไหม160กว่านัด กับอีกหนึ่งแม็กจะพอไหมเนี่ยรอมาลุ้นมาลุ้นโอเคครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเค โอเคครับ ลงอ่ะเสิร์ฟสักหน่อย โอเคครับ อยากหาที่สูงอ่ะที่สูงสูงยิง ไม่มีเลย นี่สีขาว สูงๆแล้วตรงนี้สูงพอไหม โอเคเจ็บเร็วๆโอเคครับเหลืออยู่2ตัวตรงนี้ ยิงก่อนได้เปรียบ มาไปไหนไปไหนเอ้ยมันไปทางลัดเหรอไปทางลัดเหรออย่าไปอย่าไป อย่าอย่า อย่า เอ้ยอย่าโอ้โหมาเลยมาเลยมาเลยเออมาเลยมาเลยโอ้โหมันวิ่งเร็วมาก โอเคต้นไม้อีก เอาโอ้โหวิ่งอ้อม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 เก่ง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 ฉลาดฉลาดฉลาด โดดพร้อมเลยรอเลยรอเลย ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาต้องขึ้นมาบอกไม่ต้องขึ้นมาลงไป reload ต่อ ไล่ยิงเลยไปไหนไม่ได้ มาเลยครับยิงกาดตรงนี้แหละ โอ้โหตายเย่อีกตัวอีกตัวผมแลกก่อนนะ ไม่ต้องมานะอีกตัว เหลือ9นัดเออขอบคุณครับ นี่ไงตัวนี้ไง mission สำเร็จแล้วผมคงไม่ต้องใช้ปืนนั้นแล้วนะ มาปืนนี้กาดรัวเลยครับตายแน่นอน หวัดดี แค่นี้ก็ตายแล้วหลุดแบ็คเต็มมาเดี๋ยวก็ขอ craft ก่อนนะครับเราสามารถ craft อ้าว craft ไม่ได้ที เดี๋ยวหันก่อนอ่ะแลกก่อนครับ แลก เย่ นี่เราก็ได้ craft อันนี้เพิ่มแล้วก็แซมบ้าเพิ่มแล้วก็ stick skin hide ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่ค่อยว่า นี่ก็เราครับนี่ไงครับชาโด แต่อันนี้มันจริงๆถ้าเขาทำให้ตรงรูปเสือดาวมันเป็นเสือดาวที่ว่าเราล่ามันเป็นชาโดเหมือนกับที่ว่าเราล่ามันล่ามาเมื่อกี้ มันจะดูโอเคกว่านะเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นิดนึงนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวได้แคร์เรื่องนี้เลย ต่อไปเราจะไปแล่อะไรเอ่ยครับแร่ตรงนี้นะครับจะไปตรงนี้นะครับอยากรู้ว่า ไปดูนะว่าเราจะได้แร่อะไรนะครับ ก็ที่แรกมันก็จะมีที่ผ่านมานะมันจะมีตั้งแต่ part แรกนะจะมีแรด หมาป่าปลา แล้วก็ มีอะไรอะแรดหมาป่าปลาแล้วก็ เมื่อกี้เสือดาวแล้วก็เสือ ก็ผมหวังว่าผมคิดว่านี่เดานะผมว่า น่าจะเป็น เดาไม่ออกก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้ล่าอะไร มาอะไรได้แร่อะไรคราวนี้ว่ามาจะได้แร่อะไรจะได้ล่าอะไรครับ ได้ล่า หมาป่าอีกแล้วเหรอ mad devil หมาป่าอีกแล้วเหรอ
Mr. Chiffon, I found the design you left for me.
เจอแล้ว
How am I supposed to know which wolf is the pack leader?
หมาป่า pack leader
I wish I could be there when the alpha male takes down the alpha wolf.
ก็
All the reports I've gathered from recent
หมาป่า รู้สึกว่าเหมือนอ๋อตอนนั้นหมาไม่ใช่ตอนนั้น
say the leader can be distinguished from the rest of the pack by its sleek black coat.
หมาไม่ใช่หมาป่า จะใส่แพ็ค
I can picture it on you now,
ส่งเก็บบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
and it looks
โอเคไปนึงโอเคครับ
fantastic. Be fierce, Henry.
ครับก่อน
You keep saying that.
โอเค
Be fierce. What does that even mean?
When I say
overload
be fierce,
โอเค อันนี้ไว้โหลดเลือดหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจ
Be bold.
โอ้แล้วเปลืองมากโอ้
In all you do.
แล้วฉีดไปเปลืองมากเดี๋ยวนี้ overload ใส่ลิงก์
However you fucking well please.
ครับทำไมเราไม่ยิงตอนนั้นเราล่าทำไมเราไม่ฉีดนั่นด้วยเลย ธนูอีกแล้วเหรอครับเอาก็ได้ ดูรุ่นนี้รุ่นแรกสุดด้วยขอบคุณครับคือไม่ได้อยากไล่รุ่นนี้เลยให้รุ่นนี้มา หมาป่าอะอ๋อตรงนั้นฝั่งนู้นครับ หมาป่าโอ้ เดี๋ยว ครับโอเคมี2ตัวเอานี้ด้วย เซอร์เวอร์ โอเคครับ ยิงเข้าหัวเข้าหัว เอ้ยไม่โอ้โหไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ ยิง โอ้โหไปโดนแล้ว โอ้ไกลเกินยิงยากนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อย่าไปไหนนะยิง ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไปนู่นเราทำไมไปนู่นทำไมมานี่ มันโอ้โหมันไปรวมตัวกันนะยากแล้วยากแล้วงานนี้ยากแล้ว ยิง โอ้โห อย่าเอาใหม่ ได้แต่หนึ่งตัวนี้เข้าหัวเข้าหัวโอเคครับ ไหนตัวพ่ออยู่ไหน ตัวพ่อไหนตัวแรอยู่ไหนครับผมเจอเอ้าหมดแล้ว อาชีพใหม่ก็ได้ ไหนเอ่ยครับ ตัวแรอยู่ไหน อู้มีสองตัว อู้ขอบคุณครับ ไหนแรครับ ตัวไหนแรผมดูไม่ออก ยิง โอเคครับยิงไม่ตายอีกสักดอกนักสักนัด ไหนครับอู devil โอ้โหมาเป็น devil เลยนี่ devil จริงๆนี่แหละที่แตกต่างที่แตกต่าง โอ้โหมาตึงกัดเลยโอ้โหครับโอ้นี่ devil devil สุดยอด เดี๋ยวฉีดยาอันไหนนี้อันนี้นี่ ฉีดเร็วๆแล้วก็นี้ด้วยนี่ด้วย อู้คุยเกือบไม่ทัน ยิงยิงอีกสักนัดสักนัด โอเคครับ ถึกแล้วครับ โอเคครับนี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมภูมิใจนะฮะภูมิใจในการดีไซน์สัตว์แรนะครับเพราะว่า ตัวอื่นๆแทบไม่แตกต่างนะนี่ถือว่าแตกต่างนะครับ devil เดี๋ยวผมเผาสักหน่อย โอเค ผมเผาสักหน่อยถ้าเป็นตัวอื่นจะเป็นตัวขาวๆแล้วก็ปกตินะอันนี้นี่หมูป่าอยู่ไหนนะนี่ไงนี่ไงตรงนี้ นี่จะเป็นแบบนี้ครับจะแบบ เป็นธรรมดาเป็นหมาป่าธรรมดาครับแต่นี่คือเป็น devil ผมยอมรับนะครับสีน้ำตาล สีน้ำตาลตัวสีน้ำตาลแล้วก็หัวผมชอบหัวเนี่ย อ๋อ หัวมันกับมันมีรอยแผลเป็นนะครับถือว่าเป็นตัวแรกที่ผมว่าทำโอเคสุดแล้วนะ ผมจำได้เลยครั้งแรกที่ผิดหวังที่สุดคือแรด มาปุ๊บมันก็ได้ไม่ต่างเลยไม่ต่างเลยแรดธรรมดาเลยก็แค่มีรอยอะไรอยู่ โอเคต่อไป อีกสักอันดีไหม หรือพอแล้วดี เอาไงดีเดี๋ยวผมนับกันดีกว่า มีเหลืออยู่หนึ่งอัน หนึ่งอัน สองอัน สองอันนะครับ สองอันเหรอ โอเค งั้น part หน้าดีกว่านะสองอัน part หน้าดีกว่านะครับ ก็ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ hope you enjoy good luck ขอบคุณครับ เจอกัน part หน้านะครับ